หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดนให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนตามพื้นที่ชายแดนที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาค่ะ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดนให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ยี่สิบสาม ทุนค่ะณโรงเรียนบ้านจันจั่ววิทยาคม ตำบลจันจั่วใต้ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ซึ่งทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและส่งเสริมความเป็นอยู่ เป็นกำลังใจในด้านการเรียนของเยาวชนที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในพื้นที่ตามแนวชายแดน เพื่อเป็นอนาคตของชาติต่อไป โดยมีพลโทณัฐพงษ์ พราวแก้ว เจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร ในฐานะกรรมการและเลขานุการมูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดน เป็นประธานในพิธีค่ะ และมีรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด และคณะครูของโรงเรียนเข้าร่วมพิธีด้วย